ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ช่องนาเลา Official มื้อนี้ครับ กสิมาเว้า นัวหัวม่วนกับพี่น้อง นะครับ ผู้ใดที่เบิ่งอยู่ ก็ ผู้ใดอยากให้ช่องเฮาเฮ็ด กิจกรรมหยังหรือว่าเฮ็ดอาหารเกี่ยวกับเมนูอิหยังก็เม้นมาได้ครับใต้คลิปนี้ครับ เดี๋ยวทีมงานเฮาจัดให้ครับ อยากให้เฮาเฮ็ดหยัง พี่น้องเม้นมาเลยเด้อครับ แล้วก็ก็ติชมอิหยังต่างๆ พี่น้องก็เม้นมาเลยเด้อครับเด้อเฮาพร้อมสิรับได้ทุกสถานการณ์ครับบ่ว่าสิเป็น ทางของช่อง YouTube ของเฮาแล้วก็เพจนาเลา Official นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดให้พี่น้องเข้าไปติดตามนำแหน่เด้อคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปเว้าครับ มื้ออื่นสิพาพี่น้องไป อ่า ชมแก่งนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลง นะครับอยู่อยู่แก่งนะครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับมื้ออื่นนี้ นะครับ ก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานเราบ่อยู่จักคนครับ อยู่ผู้เดียว จั่งใดก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ อยากให้เราเฮ็ดหยังก็เม้นมาใต้คลิปนี้ครับ เดี๋ยวแอดมินเรา จัดให้ สำหรับผู้ใดที่ท่านได้กดติดตามก็กดติดตามก็เป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วก็อย่าลืมเพจของ อ่านาเลา Official เฮานะครับ อยู่ทางเพจก็มีแอดมินคอยดูแลอยู่เสมอครับ ก็ติชมต่างๆที่พี่น้องว่ามาเฮาก็สินำไปปรับปรุงแก้ไข แนวที่มันบ่ถูกครับ ฝากพี่น้องไว้ นะครับ คลิปนี้ครับสุดท้ายแล้ว นะครับ เป็นคลิปเบา สุดท้าย ฝากติดตามนำในเด้อครับเด้อซอยเชียร์ซอยสนับสนุนกันนะครับช่องเฮาสิอยู่ได้ก็ญ้อนมีพี่น้องให้กำลังใจ มี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับคอยให้กำลังใจนะครับเฮาจึงมีถึงทุกวันนี้นะครับจั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ ซอยแชร์ซอยกดไลค์กด Subscribe กดใบบักกูดให้นำในเด้อพี่น้อง เออ ผู้ใดที่ท่านได้กดก็เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ อย่าลืมครับเพจนาเลา Official อย่าลืมเด้อครับเด้อ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้ออย่าลืมกันเด้อครับเด้อ มื้อนี้จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามเฮานำนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปเว้าสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาก็สิได้ดำเนินการเกี่ยวกับช่องเฮาตลอดตลอดตลอดไปเลยนะครับ พี่น้องให้ข้อติติงมาเฮาก็สิปรับปรุงแก้ไข จั่งใดอยากให้เฮาเฮ็ดหยังก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมนะครับ พี่น้องเม้นมาได้เลยครับใต้คลิปนี้ครับ เดี๋ยวเฮาจัดการครับ สวัสดีครับ